แม่เคยด่าลูกพูดไม่ดีกับลูกต้องทำไงดีคะโอ้ไม่เป็นไรค่ะแม่กวางก็เคยด่ากวางหยิกกวางด้วย <laughs> แล้วกวางคุยกับแม่นะคือทุกวันนี้แบบพอเราฝึกปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะหรือว่าเราศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเนี้ยกวางก็จะคุยกับแม่เลยว่าแม่จำได้ไหมตอนเด็กอะแม่ชอบแบบหยิกหนูอะแม่ก็ตีหนูแม่ก็แบบ <laughs> ด่าหนูสารพัดทำร้ายหนูอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งขำกันสองคนเพราะอะไรเพราะว่าเราตอนนั้นอะกวางเข้าใจเนาะด้วยความที่คือโชคดีที่เราฝึกฝนเรื่องจิตวิญญาณหรือเราโชคดีที่เราปฏิบัติธรรมมันเลยทำให้เราเห็นว่าเออวันนั้นที่แม่หยิกเราอะไรเงี้ยที่แม่ตีเราเพราะแม่ไม่รู้คือแม่เป็นทุกข์แล้วแม่จัดการกับความทุกข์ตัวเองไม่ได้แม่ไม่รู้จักความทุกข์ของตัวเองแม่ก็เลยเอาความทุกข์ของแม่มาใส่เราแล้วแม่ก็พยายามจะทำแบบนั้นทุกครั้งที่แม่เป็นทุกข์เงี้ยด้วยความไม่รู้ของแม่แม่ก็เลยทำร้ายเราแม่ก็เลยหยิกเราแม่ก็เลยด่าเราแม่ก็เลยกล่าวว่าเราเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแม่สมมุติว่าพี่เป็นแม่เองเป็นคุณแม่เองที่พูดไม่ดีไปแล้วหรือกระทำสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วจำไว้เลยค่ะว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราผิดพลาดได้เราผิดพลาดได้มันไม่ได้ผิดแปลกเลยนะคะเราเราเป็นมนุษย์อะมนุษย์เท่ากับเราเคยไม่รู้มาก่อนไม่มีใครรู้ทั้งหมดหรอกค่ะเออเราไม่รู้ทันทุกข์ในครั้งนั้นไงเราไม่รู้ทันเราไม่ได้เรียนรู้ทุกข์ในครั้งนั้นมันก็เลยทำให้เราจะต้องกระทำการด่าลูกในวันนั้นตีลูกในวันนั้นพูดไม่ดีกับลูกในวันนั้นแล้ววันนี้เรามารู้สึกผิดถามว่าการที่เรามานั่งรู้สึกผิดนั่งด่าตัวเองหรือว่านั่งโทษตัวเองแบบนี้เนี่ยทำให้เราเจริญขึ้นอะไรไหมเรามานั่งดูดีเราก็ไม่ได้เจริญขึ้นเนาะเพราะว่าถึงเรารู้สึกผิดแค่ไหนการกระทำนั้นก็ไม่ได้เจือจางไปเลยมันทำไปแล้วอะมันเหมือนกับว่าเรากระทำอะไรบางอย่างไปแล้วในอดีตเราจะใช้ผลเขาเรียกว่าการกระทำในอดีตเนี่ยมันตัดสินปัจจุบันเราได้อย่างไรว่าเราเป็นคนไม่ดีถูกไหมคะก็มันผ่านมาแล้วเนี่ยเราต้องเห็นว่าวินาทีที่ผ่านมาเป็นอดีตไปแล้วนะเราแก้ไขอดีตไม่ได้จริงๆเนี่ยคือการกลับมาเรียนรู้จากความจริงว่าเรากลับไปหุบปากตอนนั้นไม่ได้เพราะเราด่าไปแล้วเรากลับไปดึงมือออกมาจากการตีลูกไม่ได้เพราะเราตีไปแล้วแต่หน้าที่เราเราแค่กลับมารู้ว่าขณะนี้เวลานี้เนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วนะเราได้เห็นแล้วนะว่าการที่เราไม่เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนี่ยทำให้เราไปตีลูกพอเราตีลูกก็ทำให้ตัวเราเองนี่แหละที่ต้องมารู้สึกผิดอยู่แบบนี้ขณะนี้เรารู้แล้วเรารู้อะไรเรารู้ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เรารู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงตอนนี้ก็คือให้กำหนดขันธ์ห้าไปเลยค่ะถ้าสมมติพี่ถึงขั้นขันธ์ห้าแล้วนะพี่กำหนดไปเลยว่าตอนนี้พี่ร่างกายที่เป็นยังไงเช่นตอนนี้สมมติตอนนี้พี่รู้สึกอยู่พี่อาจจะมือสั่นพี่ก็ทักไปเลยว่าเออเนี่ยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมในร่างกายพี่เป็นยังไงตามความเป็นจริงนะพี่เป็นทุกข์พี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่เป็นทุกขเวทนานะตอนนี้มันเกิดทุกขเวทนาในใจพี่สัญญามาจากอะไรก็พี่จำได้ว่าคนนี้เป็นลูกพี่พี่ไม่อยากเนี่ยพอสัญญามาปุ๊บสังขารก็มาต่อเลยคือพี่ก็ปรุงแต่งพี่ก็คิดปรุงแต่งว่าเออพี่ไม่น่าตีลูกเลยจริงๆลูกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะหรือพี่ทำไมไม่ทันตัวเองอะไรเงี้ยคือพี่ปรุงแต่งอะไรพี่ก็สอนจิตตามความเป็นจริงว่าเออตอนนี้สังขารพี่ปรุงแต่งเรื่องอะไรอยู่อืมแล้วพี่ก็มีสัญญาอีกนอกจากพี่จะมีสัญญาหรือความทรงจำว่านี่คือลูกพี่แล้วพี่ยังจำได้ว่าพี่คือแม่ เพราะพี่คิดว่าพี่เป็นแม่เขาเป็นลูกพี่ก็จะคิดเลยว่าทำไมแม่ถึงทำลูกแบบนี้ทำไมแม่คิดอ่ะพี่ก็ปรุงแต่งอีกเห็นไหมมันก็อยู่ในขันธ์ห้านี่แหละมันไม่ไปไหนแล้วมันก็เกิดทุกข์มันก็ย้ำไปย้ำมาอยู่แบบนี้วิญญาณก็รับรู้ทั้งหมดวิญญาณก็รับรู้รูปรับรู้เวทนารับรู้สัญญารับรู้สังขารรับรู้ทั้งหมดที่เป็นกำลังเกิดขึ้นกับพี่ตอนนี้แหละพอมันรับรู้อย่างนี้ตามความเป็นจริงพี่ก็ชี้เลยว่าเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยคือทุกข์นี่คือทุกข์ขณะนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าเนี่ยคือทุกข์นี่คือทุกขสัจจะเรารู้แล้วเนี่ยคือสอนจิตแบบนี้เออเรารู้แล้วนะเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วว่ามันเกิดแบบนี้กับจิตเราตอนนี้ขณะนี้เวลานี้จริงๆพอเรากำหนดรู้แล้วในเรื่องของความทุกข์เราก็กำหนดต่อไปเลยในเรื่องสมุทัยใช่ไหมคะขณะนี้เรารู้แล้วว่านี่คือทุกขสัจจะ ทุกข์นี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มานั่งเป็นแม่เป็นลูกกันอยู่ตรงนี้มานั่งรู้สึกผิดกับอดีตอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าอวิชชาในอดีตคือความไม่รู้ในอดีตคือสมุทัยเก่าเนี่ยความไม่รู้ในอดีตทำให้ก่อรูปก่อนามนี้การที่เรามีรูปมีนามนี้เนี่ยอยู่ตอนนี้เวลานี้ก็เพราะว่าความไม่รู้ในอดีตที่ทำให้เราต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้มาเรียนรู้ทุกข์อยู่ตอนนี้พอเราย้ำนี้ปุ๊บเราก็สอนตัวเองว่าขณะนี้เรารู้แล้วขณะนี้เรารู้ทุกข์แล้วอวิชชาได้ถูกดับไปแล้วอวิชชาได้ดับไปแล้วสมุทัยใหม่ ไม่เกิดหรือสมุทัยใหม่ได้ถูกละไปแล้ว ไม่ก่อภพก่อชาติอีกขณะที่เรารู้ทุกข์และละสมุทัยอยู่เนี่ยนิโรธได้แจ้งขึ้นแล้วมรรคกำลังดำเนินอยู่แล้วพี่ก็สอนตัวเองแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ด้วยความเห็นที่ถูกต้องด้วยสัมมาทิฏฐิที่ว่าทุกข์มีหน้าที่รู้สมุทัยมีหน้าที่ละนิโรธมีหน้าที่ทำให้แจ้ง มรรคมีหน้าที่เจริญขึ้นเพราะฉะนั้นพอมันเจริญขึ้นหนึ่งครั้งถ้าพี่ยังรู้สึกอยู่พี่เจริญครั้งที่สองต่อเจริญครั้งที่สามต่อนั่นคือสิ่งที่พี่ควรปฏิบัติต่อตัวเอง แล้วจะทำให้พี่สามารถเป็นอิสระจากความทุกข์เรื่องนี้ได้อย่างแท้จริงนะไม่มีเรื่องอื่นมีเรื่องนี้เรื่องเดียวคือการเรียนรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงนะคะ